มาประเด็นเศรษฐกิจในบ้านเรากันบ้างนะคะ อันนี้เป็นข่าวดีนะคะแล้วก็เกื้อหนุนการท่องเที่ยวของบ้านเรามากทีเดียวแล้วค่ะโฆษกรัฐบาลเปิดเผยนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีปลื้มแล้วก็ดีใจมากนะคะเพราะว่าได้รับการจัดอันดับสำหรับประเทศไทยนะคะให้เป็น Best Cities in Southeast Asia คือเป็นเมืองที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะแล้วก็ยังมีเกาะในบ้านเรานะคะอย่างภูเก็ตแล้วก็สมุยคว้าตำแหน่ง Best Islands ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ นายธนกรวังบุญคงชนะนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปลื้มใจค่ะหลังจากเว็บไซต์ท่องเที่ยว Travel and Leisure ยกให้กรุงเทพเป็นเมืองที่ได้คะแนนสูงที่สุดจากนักท่องเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้เป็น Best Cities in Southeast Asia สองพันยี่สิบสอง ค่ะขณะที่ภูเก็ตกับสมุยนะคะก็คว้าคะแนนเกาะที่น่าท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่า Best Islands in Southeast Asia สองพันยี่สิบสอง อันดับหนึ่งและอันดับสองตามลำดับเลยค่ะหลังจากเว็บไซต์ท่องเที่ยว Travel and Leisure เขาได้เปิดเผยผลการลงคะแนนจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะโดยในประเภทเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กรุงเทพประเทศไทยนี่แหละค่ะได้รับการลงคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะรองลงมาเป็นสิงคโปร์ค่ะจากนั้นนะคะนครดานังเวียดนามค่ะต่อด้วยกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียกรุงฮานอยเวียดนามเชียงใหม่นะคะได้รับการจัดอันดับเช่นเดียวกันค่ะเขตเศรษฐกิจฮ่องกงนะคะมีนครโฮจิมินห์เวียดนามกรุงพนมเปญกัมพูชาแล้วก็จาการ์ตาอินโดนีเซียด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกในปีนี้เพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการเดินทางท่องเที่ยวไปที่อื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้สะดวกเลยค่ะสามารถเลือกเดินทางได้หลายรูปแบบนะคะขณะเดียวกันฝั่งของ Soft Power นะคะรอยยิ้มอบอุ่นค่ะสตรีทฟู้ดที่อร่อยเป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วมีประสบการณ์ที่ดีผ่านการนั่งรถตุ๊กๆหรือว่ามอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวทั่วกรุงเทพรวมถึงเป็นเมืองที่มีความหลากหลายนะคะสามารถพบประสบการณ์การเที่ยวแบบหรูหราพักในห้องพักที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวและอาหารระดับดาวมิชลินก็ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเสมอมาค่ะมาดูสถานที่ท่องเที่ยวประเภทเกาะกันบ้างนะคะน่าท่องเที่ยวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่คือ Best Islands in Southeast Asia สองพันยี่สิบสอง ค่ะปรากฏว่าเกาะภูเก็ตประเทศไทยนะคะได้รับการลงคะแนนจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งค่ะนโยบาย Sandbox นะคะถือเป็นการสนับสนุนภาพลักษณ์ของนักของนักท่องเที่ยวนะคะที่สามารถเดินทางเข้ามาได้สะดวกภูเก็ต Sandbox เป็นแห่งแรกรองลงมานะคะเป็นเกาะสมุยนะคะโอ้โหติด top ทูเลยนะคะภูเก็ตกับสมุยนะคะจากนั้นนะคะอันดับสามคือบาหลีอินโดนีเซียนะคะต่อด้วยเกาะฟูก๊กของเวียดนามนะคะลังกาวีมาเลเซียค่ะลอมบอกอินโดนีเซียเกาะปาลาวันของฟิลิปปินส์เกาะปีนังมาเลเซียเกาะพีพีของไทยด้วยนะคะแล้วก็เกาะกงดาวของเวียดนามถือว่าเป็นข่าวดีทีเดียวนะคะในสิบอันดับนี้ที่คุณผู้ชมเห็นที่หน้าจอมีของบ้านเรานะคะภูเก็ตสมุยแล้วก็พีพีถึงสามแห่งด้วยกันนะคะที่ติด top สิบค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสด คลิปวิดีโอ และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ